อ๋อเป็นคนติดทานกาแฟระหว่างวันมากๆ คือต้องทานทุกวันเลยนะคะ เลยเลือกกาแฟที่แบบว่าทานง่ายและที่สำคัญเลยต้องไม่อ้วนค่ะ Nine Coffee ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะใช้ครีมเทียมจากข้าวโพดนะคะ คือเราเป็นคนหิวระหว่างวันใช่ไหมโอ้เนี่ยตัวเนี้ยเขาช่วยเราคุมหิวนะคะ แล้วก็อิ่มท้องได้ทั้งวันเลย หอมนะคะ อร่อยเข้มข้นมากๆ ที่สำคัญเลยนะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วย ใครที่แบบว่ามีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ด้วยนะคะ มี 6 รสชาติค่ะ อร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ เห็นมานานแล้วคือตัวนี้ขายดีมากๆเลย ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ นี่ซื้อ 1 แถม 2 ค่ะ จากราคา 1,180 บาทนะ เหลือเพียง 590 บาทเท่านั้นเองส่งฟรี คือซื้อ 1 แถม 1 ซองใหญ่ แถมอีก 4 ซองเล็ก เฉลี่ยแล้วตกซองละไม่ถึง 11 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไปลองเลยไปลองเลย Nine Coffee ค่ะ